ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้พบกันเหมือนเดิมครับ วันที่แปดเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีราคาหลังสวนนะครับผมเป็นทุเรียนภาคใต้นะครับผมมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมก็ เอ่อเมื่อวานจริงๆแล้วว่าจะลงครับแต่ว่าไม่ได้ลงนะครับพอดี มีปัญหานิดนึงนะครับเกี่ยวกับ รถยนต์นะครับก็เลย ไม่ได้ลงให้นะครับผมช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับก็มีการ งัดรถกันนะครับก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังกันด้วยนะครับผมดูแลทรัพย์สินของตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้ยุทธพงศ์เป็นห่วงนะครับทุกท่านนะครับผมก็ต้องว่ากันด้วยของราคานะครับวันนี้นะครับที่ภาคใต้ก่อนเลยนะครับผมจะอัปเดตให้ตามนี้ครับท่านผู้ชมครับเริ่มกันที่หมอนทองนะครับผมหมอนทองหลังสวนนะครับ เอ บี อยู่ที่เก้าสิบห้านะครับ เอ บี ซี อยู่ที่แปดสิบห้านะครับแล้วก็เกรด C อยู่ที่เจ็ดสิบนะครับน้ำหนัก สองถึงหก กิโลกรัมขึ้นนะครับ ถ้าเกิดสวยนี่มีบวกให้เพิ่มนะครับผม ส่วนก้านยาวนะครับอยู่ที่แปดสิบห้านะครับน้ำหนักตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด ถึง ห้า กิโลกรัมนะครับแล้วก็กระดุมนะครับ เอ บี ซี อยู่ที่แปดสิบห้านะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับแล้วก็ พวงมณีนะครับ เอ บี ซี อยู่ที่แปดสิบห้านะครับผมน้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับคือราคาของหลังสวน ส่วนมังคุดนะครับมังคุดวันนี้อยู่ที่สิบเอ็ดบาทถึงสิบสี่บาทนะครับมังคุด โหราคาต้องต้องบอกว่านะครับปีนี้หนักพอสมควรนะครับราคาโดนกดนะครับก็หนักพอสมควรนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนนะครับ หวังว่าปีหน้าเนี่ยนะครับคงจะดีขึ้นนะครับก็ ขอให้ทุกท่านสู้กันต่อไปนะครับ ส่วนตลาดตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าก็บ่นกันเหลือเกินนะครับว่าไม่มีคนเดินเลยนะครับก็ขอให้กลับมาไวๆนะครับผมวันนี้ yutthapong Chanal มาแค่นี้นะครับผมลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่ๆน้าๆครับสวัสดีนะครับผม